นิดเดียวเองนิดเดียวปรับภาพไงครับผม ก็ ปรับแบบไหนอ่ะ ปรับ1920นี่แหละ ขนาดจอนะ
อยากได้ขับแบบพี่ครับ
อยากได้อะไรนะ
ไปมา
timing เหรอ อยากได้ อยากเล่นเก่งปิดเสียงเล่นนะ เล่น deathmatch อะ ปิดเสียงเล่นเยอะๆครับผม เดี๋ยวเราจะตึงกันเอง มันมาแล้ว มันกระพริบมาแล้ว
ละเอียดอะครับ
อ๋อ
โอ้โหตัวยังใส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองหน้าเขาเยอะ
ตัวยังใสอยู่เป็น3-4 วิ
ๆใช่ใช่ใช่ ยิงเขาด่าหัวไม่ยิงอย่างเงี้ย ภาพละเอียดเหรอ กลางๆต่ำๆอ่ะ โหยอมตะขนาดนี้ นิดเดียวเองนิดเดียวปรับภาพไงครับผม ก็ ปรับแบบไหนอ่ะ ปรับ1920นี่แหละ ขนาดจอนะ
อยากได้ขับแบบพี่ครับ
อยากได้อะไรนะ
ไปมา
timing เหรอ อยากได้ อยากเล่นเก่งปิดเสียงเล่นนะ เล่น deathmatch อะ ปิดเสียงเล่นเยอะๆครับผม เดี๋ยวเราจะตึงกันเอง มันมาแล้ว มันกระพริบมาแล้ว
ละเอียดอะครับ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองหน้าเขาเยอะ
โอ้โหตัวยังใส ตัวยังใสอยู่เป็น3-4 วิ
ๆใช่ใช่ใช่ ยิงเขาด่าหัวไม่ยิงอย่างเงี้ย ภาพละเอียดเหรอ กลางๆต่ำๆอ่ะ โหยอมตะขนาดนี้